เฮียโจ้ไฮโลไทยพี่น้อง มาจวดลวดตำไปเฮ้าไม่แรก อ่ะอยู่ในค่ายใหญ่ค่ายประจำนะไอซีสเปนนะเอามา ลุยหลอด ไม่ต้องบ่ต้องมีพิธีรีตองจัดไปลวด หน้าเต้าตัวใดงามก็ใส่ตัวนั้น เอวสามคูณพร้อมไว้ให้ไปเรียนไปแน่ ไม่ได้แข่งหมานกันไปเนาะ ไม่สองโดดเข่าทั้งสูงโลดนะสองตัดแบบนี้สิว่าไปทางอื่นทางไหนดอก เบิ่งแล้ว หยอดไส้โอ้ย หยอดไส้นั่นน่ะหยอดไส้ สูงกันปลอกกันไป สูงกันไปกันปลอก ให้สังกระมังเดากระมังเดากระมังเดาเจ๊กเจ๊ก โอ้ยหกสามแม่หกสาม ให้ไปเรียนไปเนี่ยหกสาม งามย่อยๆเอา ไม่ได้ไปลงตำจะจวด ให้มันรู้ศอกรู้สวดให้มันเป็นสวดเป็นเสาให้มันเป็นเดาจึกๆให้มันเป็นคึกขนึกขนองให้มันเป็น เตาปะตะบ้องกันไปรอดน้องราคำปร่อง ให้สั่งกระมังดองกระมังเดากระมังดวด ตำไป ราคำพลอย ห้อยสัง โอ้กดแมวเลย เอาไม่หนีลงตามตัวเก่า เดากันปอกกันไป ละนอกละน้อยละเน่า ตำกันไป ให้มันรู้ศอกรู้ซึ้งให้มันเป็นอึ่งไข่พญายมพุ่นน่ะ โอ้ยสี่สองเอียวได้เอียวสองว่ะ โอเคละได้เอียวสอง โอ้เขาหกหมื่น อ๋อไม่ต้องไป คือนั่งสูงแล้วล่ะเอ้าหน้าเต้าสิหน้าเป็นหน้าสวง ถ้าขั้นเป็นรูปแบบหน้าสองมันเล่นง่าย บ่เล่นบ่ได้ยาก หน้าสองเล่นง่ายบ่ได้ยากปานนี้ ขั้นเข้าใจรูปแบบกันต่อกันตัดของมัน มันสิพาเฮานี่บวกแท้และแน่นอน ลองละคำหอย สี่สองว่ะโอ้ย สี่สองสองใส่ยองเดาอืม นั่นกูว่าแล้วนะต้องเป็นสิบเอ็ด ต้องหยุดอ่านให้เป็นได้พี่น้องเขาหยุดอ่านบ่เป็นนี่เรียบร้อยหมอยหลับจมบ่นะเอ้า มาได้ไปเฮ็ดโจมัดทั้งสูงว่าต้องตัดว่ะ แต่หน้าแดงมันยื่นพื้นไว้แล้วนะหน้าแดง ขั้นตัดดอกนี่ ขั้นมันตัดดอกนี้โอกาสที่มันสิไปทั้งต่ำนี่สูงแต่ขั้นมันบ่ตัดนี่มันก็จะมีโอกาสที่จะไหลซ้ำนั่น การวิเคราะห์มีอย่างไรดอก ให้รอ อ่านกราฟตลอด อ่านกราฟเป็นก็เฮ็ดให้บวก โอ้ยสี่หาเนาะ โอ้สี่หาเนาะ โอ้ยเนาะเอา ลงต่ำเลยบัดนี้เฮามันตัดมาทั้งสูงแล้วเขา เขาล็อกเข้าแล้วบัดนี้ มันก็บ่ได้ยากแล้วน้อง มันก็บ่ได้ยาก มันก็บ่ได้ยอก <laughs> มันก็บ่ได้ยากเลยย่อ เป็นการเป็นกอ เป็นต่อเป็นเต้า นกเจ้าบินเจอจะเจิดเอวสามสองปาดตีทั่ว เรียบร้อยดอกนี้ เสียนสวง เอาโอกาสหนาไหลมาแล้ว หนาไหล เงาโลด สี่ตันกระจัดไป มีอย่างไรดอก สี่ตัดกระจัดไปเท่านั้น สวง นำไปนำ ซ้ำ ซ้ำเอวนั่นล่ะซ้ำเอวสังเอว สวยงามยกย่อยเท่าใดล่ะบัดนี้ แสงสองเฮ้ยบอกว่าเจ็ดพันหนึ่งเนาะเอ้า ยัดใส่ตำเราจะไปคิดอย่างไร งอกงอก ใส่จงใส่จอกใส่ยอกกันไปรวดอีหลาคำปลอกคำปล่อย กระมังดอกกระมังดอย สามเอวโอ้ย มันมักเบิ้ลเลยนะแต่มันก็ยังเข้าในรูปแบบอยู่ สีแห่บอกมันสีมาตำสีโตแบบเน้นๆเลยเอาอีดอกหนึง ปิดเกมแบบงามๆไป ปิดเกมแบบสวยงาม กันอารามคำแท้ ให้มันเป็นแก้ให้มันเป็นเกาให้มันเป็นเดาเจิกเจิก นึกคึกนึกเดาเดาเดากึก ป่าจะละหมอกป่าจะละมิด <laughs> สี่ เห็นบ่ล่ะงามบ่บ่ต้องดีใจหยังไรพี่น้องหูอยู่แล้วมันสิออก เศร้าโลด